เรื่องของแฟนหนุ่มนะคะที่ก่อเหตุฆ่าปาดคอแล้วก็หั่นข้อมือน้องหมิงเมื่อวานนี้ครอบครัวเดินทางไปรับศพนะคะเพื่อจะไปประกอบพิธีทางศาสนาที่จังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะบรรยากาศโศกเศร้าจริงๆถือว่าเป็นเหตุการณ์สะเทือนใจ
ครับ
เพราะว่าพ่อแม่ผู้เสียชีวิตเองนี่ทำใจไม่ได้เลยนะคะ
ครับ
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมสี่ทุ่มรถกู้ภัยได้เคลื่อนร่างนางสาววรัญญาหรือน้องหมิงนักศึกษาสาววัยสิบแปดปีที่เสียชีวิตถูกแฟนหนุ่มก็คือนายธนากรหรือว่าแซนค่ะอายุสิบแปดปีเหมือนกันก่อเหตุฆ่าปาดคอแล้วก็ตัดมือทั้งสองข้างเอาไปทิ้งนะคะห่อศพสภาพเปลือยกายหลายคนติดตามข่าวกันตกใจมากนะคะเพราะว่าโอ้โหทำไมถึงรุนแรงทำกับผู้หญิงได้ลงคอขนาดนี้นะ
อืม
เอาไปทิ้งตรงใต้ทางด่วนที่บางพูนจังหวัดปทุมธานีหวังจะอำพรางคดีเมื่อวานนี้ค่ะก็เป็นบรรยากาศที่เดินทางมาถึงศาลาการประเรียนวัดเตาไหเหนือหรือว่าวัดวงสวรรค์สุทธาวาสที่อุตรดิตถ์แล้วค่ะคุณแม่นะคะ
ครับ
ที่มากับรถเนี่ย ยังคงร้องไห้ตลอดเวลานะคะคือน้ำตาไหลพรากแทบจะเป็นสายเลือดเลยนะคะแล้วก็กอดรูปภาพของน้องหมิงที่เตรียมจะตัดจัดตั้งเอาไว้หน้าศพค่ะบอกกับลูกสาวบอกว่า แม่พาลูกมาถึงบ้านเราแล้วนะลูกนะก็คือบอกลูกว่าตอนนี้ถึงบ้านเราแล้ว
อืม
พระสงฆ์ก็ได้จับสายสิญจน์เดินนำหน้ามีอาสากู้ภัยมีทางญาติญาติก็ช่วยกันยกหีบ บรรจุร่างเข้ามาภายในศาลาการประเรียนค่ะก็นำเข้าสู่พิธีทางศาสนา
ครับ
เศร้าจริงๆนอกจากรูปแล้วเนี่ยก็จะมีเจ้าโคบี้ด้วยนะคะที่เป็นแมวที่รักของน้องหมิงเนี่ยที่เลี้ยงเอาไว้นี่ค่ะก็อยู่ในตะกร้าเนี่ยแหละคือไปตั้งแต่ตอนที่ไปรับศพเลยนะคะ
ใช่ ครับ
ก็เศร้ามากๆพยายามจะบอกนะคะว่าเออตอนนี้หมิงไม่อยู่แล้วนะคะ แม่ก็บอกว่าก็มีเจ้าโคบี้นี่แหละเป็นเหมือน ตัวแทนความรักของลูกสาวนะคะก็คงต้องเลี้ยงดูกันต่อไปนะคะ
ลูกสาวอ่ะอืม ครับ นี่ก็คือเจ้าโคบี้นะครับ ขณะที่รูปที่ตั้งอยู่ที่หน้าศพนะครับ คุณแม่ก็บอกให้ผู้สื่อข่าวฟังว่าได้เลือกรูปที่ลูกสาวเนี่ย ชอบมากที่สุด คือน้องเนี่ยใส่ชุดนางนพมาศเพราะเป็นรูปที่ตอนสมัยอายุ
ค่ะ
สิบหก เนี่ย คุณแม่เนี่ยได้ให้เงินลูกสาวไป หนึ่งพัน บาท เพื่อไปเช่าชุดนางนพมาศเนี่ยมาใส่ แล้วก็ทำผมแต่งหน้าถ่ายรูปไว้อย่างสวยงามเลย คุณแม่บอกว่าลูกสาวเนี่ย
อืม
เป็นเด็กดีนะ
ค่ะ
ขยันทำงานหารายได้ส่งตัวเองเรียน แล้วก็ยังช่วยช่วยเหลือจุนเจือครอบครัวด้วย ยืนยันนะครับในเรื่องของทางคดีเนี่ยขอให้เป็นไปตามกฎหมาย แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่ช่วยเหลือให้คำแนะนำนะครับ โดยครอบครัวจะตั้งบำเพ็ญกุศลนะครับจนถึงวันที่ เก้า มิถุนายน แล้วก็จะมีพิธีฌาปนกิจในวันที่ สิบ มิถุนายนนี้ เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณแม่กันหน่อยนะครับ
อ๋อเขาก็พยายามติดต่อมาแต่ว่าเขายังคุยกับแม่โดยตรงไม่ได้เพราะว่าแม่ไปเดินเรื่องของน้องไงคะ เขาก็พยายามจะคุยแต่แม่ยังไม่ได้ว่างคุยแต่เห็นรู้สึกว่า ก็จะประมาณว่าอยากจะคุยกับเรานั่นแหละค่ะแต่ยังไม่ได้มีเวลาเจอหน้ากันยังไม่ได้เคยเจอหน้ากันนะอ่าผ่านโทรศัพท์เฉยๆแต่เราก็ยังไม่ได้มีการคุยกันเป็นแบบกิจจลักษณะอะไรเงี้ยค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าเราก็ ดำเนินคดีแล้วเนาะก็คือว่า ใครมีหน้าที่อะไรก็ทำตามนั้นแหละค่ะอ่าตอนนี้มันมันมันคือลูกเราก็ไม่ได้กลับมาแล้วอะเนาะ
คิดว่าเอาให้ถึงที่สุดไหมครับ
ก็ตามกระบวนการกฎหมายเลยค่ะเดี๋ยวทนายเขาก็จัดการเราก็ตามนั้นนะคะค่ะ
โอ้
ฟังแล้วมันเศร้านะ
ค่ะอ่ะ พูดถึงเรื่องทางคดีกันหน่อยนะคะเพราะว่าเรื่องของผลการชันสูตรศพของน้องหมิงเองเนี่ย
ครับ
ก็จะเป็นอย่างหนึ่งที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะใช้เป็นการแจ้งข้อหาด้วย
ครับ
ทีนี้ผลการชันสูตรออกมาว่าสาเหตุการเสียชีวิตนะคะคุณผู้ชมว่า เกิดจากการที่หลอดลมเนี่ยฉีกขาดจากของมีคม เนื่องจากว่าบาดแผลฉีกขาดบริเวณลำคอค่ะ โอ้นะแล้วก็เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมนิดนึงหน้าจอเนี่ยเป็นน้องแจนนะคะแล้วก็เราเรียกน้องหมิงเนี่ยก็จะเป็นชื่อที่คุณแม่เรียกเป็นคนเดียวกันนะคะน้องแจนหรือน้องหมิงเนี่ยนะคือพอ
ครับ ครับ ครับ
ปาดคอจนฉีกขาดแล้วคือสำลักเลือดค่ะพบว่ามีลิ่มเลือดเนี่ยอยู่ในปอดด้วยตำรวจบอกว่าสันนิษฐานนะคะว่าก่อนเสียชีวิตน่าจะเกิดจากการทรมานอย่างมากเพราะว่าไปพบว่าในปอดนะคะมีลิ่มเลือดอยู่ด้วยค่ะ
โอ้ ครับ
ก็อาจจะยังไม่เสียชีวิตนะตอนที่ถูกฆาตกรรมนะคะทำให้สำลักเลือดแล้วเลือดก็ลงไปในปอดค่ะ